นะผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมกี้คุงนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนสมัครบัญชีคุกกี้รันเกาหลีนะฮะ ก่อนอื่นเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะฮะ แล้วค้นหาเว็บนี้นะฮะ ค้นหาตามผมเลยนะฮะ เกาๆนะ ค้นหาคำว่าเกาๆแล้วก็ กดอันนี้นะฮะ แล้วกดคำว่าลงชื่อนะฮะ แล้วกดฉันมีที่อยู่อีเมลนะฮะ แล้วกดยอมรับทั้งหมดนะฮะ กดยอมรับ แล้วใส่อีเมลไปนะฮะ
Love me from
แล้วก็ไปเอารหัสยืนยันนะฮะ จาก Google จากแอป Gmail นะฮะ นี่ฮะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับผม กดเข้าไปเลยนะฮะ รอสักครู่นะครับ
Wow. It's
ให้เราก๊อปมาเลยนะฮะ กดคำว่าคัดลอกนะฮะ แล้วมาวางนะฮะ เราสร้างรหัสไว้ไหนก็ได้นะฮะ แล้วตอนตอนสร้างรหัส สร้างรหัสอะไรก็ได้นะครับผม ตามนี้นะฮะ ชื่อใส่ไปอะไรก็ได้เนาะ มั่วๆไปเลยเนาะ ใส่ปีอะใส่ปีไหนก็ได้นะฮะ เลือกเป็นเพศอะไรก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นให้เอาบัญชีเราไปล็อกอินในเกมเลยนะ
Wick, wick, wick.
กดตรงตรงสีเหลืองๆเนี่ยลงล็อกอินตรงนี้นะฮะ รอสักครู่นะครับผม เดี๋ยวหายมาตรงนี้ โอเค แล้วก็ใส่ใส่อีเมลที่ที่คุณสมัครผ่านเว็บมาเลยนะฮะ นี่ฮะ กดเข้าใช้งานนะครับ แล้วกดคำว่ายืนเริ่มต้นนะฮะ แค่นี้นะฮะเดี๋ยวสมัครให้ดูนะครับผม
Me from a
ติ๊กสองอันนี้นะฮะ กดปุ่มสีเขียวนะ แค่นี้ครับสมัครเสร็จแล้วนะฮะ ง่ายๆนะครับผม
Oh no.
เสร็จแล้วฮะ แค่นี้เองนะฮะ ง่ายๆ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ ไอ ดี นะฮะ ง่ายๆเลยครับ นี่ฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอปิดคลิปแต่เพียงนี้ สวัสดีครับ